วันนี้นำบอนกระดาษด่างมาฝากกันนะครับแห่งความสวยงาม แห่งความโชคดี <laughs> บอนกระดาษด่างพี่น้อง คือสวยมากสวยสวยสวยมาก อย่างกระถางนี้ก็ จะอยู่ที่ สามร้อยบาท ดูนะกระถางละกระถางละนะครับ มี เอฟ ซี ถามเข้ามาบอกว่าหนุ่ม ไม่เห็นมีบอนกระดาษด่างมาให้ดูเลย ครับถ้าใหญ่ๆนี่ ใหญ่ๆแบบนี้นะครับใหญ่มากแล้วนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ ถ้ายังเล็กๆนะครับสวยๆอย่างนี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับสวยสวยสวย สวยมากบอนกระดาษด่างเมื่อก่อนก็ กระถางละเป็นหมื่นนะครับทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับแห่งความสวยงาม ของบอนกระดาษด่างนะครับ ดูครับสวยมาก แบบนี้สี่ร้อยบาทนะครับกระถางใหญ่แล้วนะครับ เพราะว่าเราแพ็คแบบตะกร้านะครับแพ็คแบบตะกร้า เอาไปขยายพันธุ์ได้เลยเอาไปโชว์ได้เลยนะครับเอาไปโชว์ได้เลย นะดูครับ ใหญ่ๆสวยๆนะครับ สวยมากสวยมาก แล้วก็เป็นไม้ที่ขยายพันธุ์ที่เร็วมาก ใครได้ไปบอกเลยว่าชุดนี้คุ้ม จากปกติก็ซื้อขายกันหลักหมื่นเนาะ ครับดูครับ สี่ร้อยบาทใหญ่มากนะครับกระถางแปดนิ้วนะครับกระถางแปดนิ้ว ที่ให้ดูคืออยากให้ดูได้หลายต้นนะครับ ถ่ายเองทำเองวันนี้ดูครับ แพ็คตะกร้าใหญ่นะครับตะกร้าน่าจะใช้สองใบ นะ ดูความสวยของเพื่อนอ่ะเรื่องเหลืองเราก็ต้องเด็ดออกครับ อย่าไปเก็บไว้อย่าไปเก็บไว้ ดูครับ เอาไปโชว์ได้เลยนะครับเปลี่ยนกระถางสัก กระถางใหญ่เลยก็ได้ตะกร้าใหญ่เลยก็ได้ครับ สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท ท่านใดที่ชอบบอนกระดาษด่างก็ กิ้งเข้ามาเลยนะครับ วันนี้ถือว่ามาฝากกันแล้วพิเศษแล้วนะครับพิเศษแล้ว ดูครับ เอาไปโชว์หน้าบ้านนะครับ ไปจัดตกแต่งโชว์หน้าบ้านสวยๆของบอนกระดาษด่าง เขาเรียกว่าเวลาโชว์โชว์ให้เขาถาม สวยจังเลยซื้อที่ไหนคะ นะครับ เอฟ ซี ผมก็จะบอกว่าได้มาจากน้องนม ผู้ชายหน้าตาดี ดูครับ คุ้มครับใหญ่ๆแบบนี้ครับสี่ร้อยเกินคุ้ม คนขายก็ถามว่าหนุ่มคนขายวันนี้เมาอะไรวะ <laughs> อยากแบ่งปันอยากแบ่งปันนะครับเห็นสวยแล้วนะครับก็เลยนำมาแบ่งปันนะ ดูครับกระถางใหญ่นะครับสี่ร้อยบาท ถ้าค่าส่งนะครับบอกนิดนึงนะครับว่าถ้า มีปลายทางนี่ก็จะ เพิ่มให้กับจ่ายให้กับไปรษณีย์เพิ่มนะครับหกสิบบาทนะครับหกสิบบาท นะ เรารู้กันอยู่แล้วนะครับก็คือสี่ร้อยหกสิบนะครับถ้ามีปลายทางดูครับ สวยๆฟอร์มที่สวยแบบนี้ มันสวยมากครับ เอฟ ซี ครับ สี่ร้อยหกสิบบาท รวมส่งนะครับในกรณีของปลายทางนะครับ ถ้าโอนก็โอนมาที่สี่ร้อยบาทนะครับ โอ้ใหญ่สวยสวยสวย แต่ถ้าให้ผมเลือกให้นะ ผมเลือกให้ผมชอบต้นนี้มันขาวเยอะ <laughs> ดู ไม่ไม่ใช่ชอบความใหญ่ของเขา ดูความสวย ยกไปยกมาอยู่นี่แหละ ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณ นำมาฝากกันของความสวยงาม ใครชอบแบบไหนก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สี่ เก้า แปด สอง ทักทายกันเข้ามาได้นะครับแห่งความสวยงามของบอนกระดาษด่างนะครับ ส่วนกระถางเล็กๆกระถางละสามร้อยบาทนะครับกระถางละสามร้อยบาท ผมว่าเล่นกระถางใหญ่ไม่ดีกว่าคุ้ม คุ้มคุ้มคุ้มดูครับ สวยมากเอาไปตั้งโชว์หน้าบ้านนะครับ ตั้งโชว์หน้าบ้านให้ความสวยงามของบอนกระดาษด่าง